เรานมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกัน ฉันรู้พระองค์ยกโทษฉัน และล้างมลทินไปจากฉันโดยพระนาม พระเยซู พระองค์ทำลายความอับอาย โรคร้ายมาลายอัศจรรย์โดยพระนาม พระเยซู ใจจึงอย่าสั่นสะ ในพระองค์มีชัยยังเปี่ยมล้นพระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชน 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 ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยา ฉันรู้พระองค์ยกโทษฉัน และล้างมลทินไปจากฉันด้วยพระนาม พระเยซู พระองค์ทำลายความอับอายและโรคร้ายนั้นจะมาลายไปอัศจรรย์ โดยพระนาม พระนามใครคะพระเยซู ใจจึงอย่าสั่นสะ ในพระองค์มีชัยยังเปี่ยมล้นพระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชนพระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชน ทรงพระชน ทุกข์ร้อนและหนักใจเราละไว้กับพระองค์ เราจึงน้อมรับพระเจ้าของเราด้วยความชื่นชมยินดี ให้เราประกาศความเชื่อของเรา พระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชนละทิ้งความกลัวและความกังวลของท่าน เพราะพระองค์ทรงทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ในพระเจ้าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปไหมคะพระองค์ทรงพระชนอยู่ วันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจในชีวิตของเรา ทรงพระชน พระยังทรงพระชนพระยังทรงพระชน พระยังทรงพระชน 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 ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาให้เราปรบมือแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ในชีวิตของเรา อาเมน ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าไหมคะ เมื่อเราเอ่ยนามของพระองค์ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ใช่แล้วโดยตัวเราเองเราอาจจะทำไม่ได้แต่โดยพระองค์เราทำได้ไหมไหมคะอาเมนให้บทเพลงต่อไปเราได้ประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและยกย่องพระนามอันอัศจรรย์ในชีวิตของเราด้วยกัน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา ให้เราโห่ร้องถึงชัยชนะที่พระองค์ได้ทรงประทานในชีวิตของเราให้เราโห่ร้องถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราทรงความอัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเข้มแข็ง พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดพระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธิ์พระเจ้า ของเรา Yeah.
เราทรงความมหัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบไม่มีใครเหมือนพระเจ้าของเราอีกแล้ว พระองค์ทรงเป็นทางท่ามกลางความมืดมน ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์เรายกย่องพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดพระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธิ์พระเจ้า ของเรา เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดพระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธิ์พระเจ้า ของเรา ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา และเมื่อพระเจ้าอยู่ข้างเราไม่มีผู้ใดจะหยุดยั้งเราได้ และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา อาเมน ถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา ถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา ไม่มีผู้ใดจะหยุดยั้งหรือต้านทานเราได้ และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน เราทรงเข้มแข็งและยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา เราทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด พระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษา ทรงเปลี่ยนด้วยฤทธิ์ นี่คือพระเจ้าของเรา ของเราทรงเข้มแข็งเราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดเราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธิ์พระเจ้า ทรงเข้มแข็งเราทรงเข้มแข็งและยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนเราอยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใดเราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา เราทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนเราอยู่เหนือทุกๆอย่างผู้ใด เราผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเราถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมี และเกิดความเชื่อของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใด ไม่มีผู้ใดจะหยุดยั้งหรือต้านทานเราได้ จะมีอะไรมาต้านทาน ฮาเลลูยา จะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน ฮาเลลูยา ปรบมือถวายเกียรติในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้งหรือต้านทานเราได้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระองค์ทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน พระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่าง โอ้ฮาเลลูยา ร้องบอกในใจของเราด้วยความเชื่อเช่นนั้น พระองค์ทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน โอ้ใช่แล้วพระองค์อยู่เหนือทุกอย่าง พระนามของพระองค์อยู่เหนือนามใดๆ ทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน ทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ข โอ้ฮาเลลูยา พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ผู้ทรงเข้มแข็งพระองค์ผู้ทรงเยียวยารักษา พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ นี่คือพระเจ้าของเรา พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ได้ทรงสละพระชนของพระองค์ เพื่อวายพระชน และไถ่ชีวิตของเราให้พ้นทาสและเป็นไทย โอ้พระเจ้าในพระองค์เราได้มีเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ เราได้พบเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนในพระองค์โอ้พระเจ้าค่ะเราขอประกาศความ ยิ่งใหญ่ของพระองค์โอ้พระเจ้าและความสุขความยินดีที่เราได้พบเสรีภาพในความรักของพระองค์ตลอดชั่ววันคืนชีวิตของเราฮาเลลูยา พระคุณของพระองค์ ล้นในชีวิต ข้าจะยึดมั่นในพระคำเฝ้าคอยพระองค์ใกล้ชิดอีกครั้ง พระวิญญาณโปรดเปลี่ยนดวงใจ และข้าจะขอ ก้มลงกราบ ทอมลงที่ เธอพระบาท และจะนมัสการพระองค์ คำพระองค์ข้าจึงเป็นไทยฟื้นฟูภายใน พระวิญญาณประทานเสรี และข้าจะขอ ก้มลงกราบ ทำลงที่แทบพระบาท และจะนมัสการพระองค์ พระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือจะหยั่งรู้ได้ คนรุ่นหนึ่งจะยกย่องพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกรุ่นหนึ่งฟัง และจะประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงความยิ่งใหญ่ในศักดิ์ศรีอันสูงส่งของพระองค์ และตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เขาทั้งหลายจะเล่าขานถึงคุณความดีอันอุดมของพระองค์ออกมา และจะร้องเพลงถึงความยินดีถึงความชอบธรรมของพระองค์ พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา ทรงกริ้วช้าและมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระองค์ทรงดีต่อทุกคน พระกรุณาของพระองค์อยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ทรงให้ด้วยรักแก่เราทุกคน ทรงยอมสิ้นพระชนม์ที่บนกางเขน ไม่มีเงื่อนไข รักที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าของเรา โอ้ผู้ทรงชนะความตาย ชนะความตายและคืนพระชนม์ ทรงเป็นที่สรรเสริญชั่วนิจนิรันดร์ ราชาผู้รับใช้ ไถ่โลกนี้ไว้ พระเจ้าของเรา And I will fall at your feet. And I will fall at your feet. I will fall at your feet. And I will worship you here.
And I will fall at your feet. I will fall at your feet, and I will worship you here. And I will fall at your feet. And I will fall at your feet. I will fall at your feet, and I will worship you here. Freely give, freely you give it all for us. Surrender your life upon that cross. Great is our love, pour out for all. This is our God. You live it on high, lifted on high from death to life. Forever our God is glorified. Servant and King, rescue the world. This is our God. Freely you give, oh, freely you give it all for us. Surrender your life upon that cross. Great is the love poured out for all. This is our God. Our God, lifted on high from death to life. Forever our God is glorified. Servant and King, rescue the world. This is our God. Oh, this is our God. This is our God. Hallelujah. Hallelujah. How great is our God?
Sing with me, how great is our God, and all will see how great, how great is our God. ให้เราร้องถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Hallelujah, how great, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Oh, name above all names, name above all names, you are worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. You're the name above all names, name above all names. You're worthy, worthy of praise. And my heart will sing, my heart will sing, how great is our God. พระเจ้ายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา องค์พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ให้เราร้องด้วยกันพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ให้เราประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเรา โอ้พระเจ้า ให้เราร้องด้วยกันร้องด้วยกันพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือน ใดๆ นามเหนือนามใดๆทรงสมควร สมควรรับการสรรเสริญจิตใจเรารัก จิตใจฉันร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ โอ้ประกาศพระนามของพระองค์ พระนามเหนือนามใดๆ นามเหนือนามใดๆทรงสมควร สมควรรับการสรรเสริญและจิตใจเราจะร้อง จิตใจฉันร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องด้วยกันพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า พระเจ้า โอ้พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องด้วยกันพระเจ้าจิตใจเราจะร้องเช่นนี้ จิตใจเราจะร้องถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ โอ้ตลอดวันคืนชีวิตของเรา ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ไม่มีความกลัว ไม่มีความสงสัยต่อไป โดยนามของพระองค์เราทำได้ทุกสิ่งโดยนามของพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา พระนามเหนือนามใดๆ โอ้ พระนามเหนือนามใดๆ สมควรรับการสรรเสริญ จิตใจฉันร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือนามใดๆ นามเหนือนามใดๆไม่มีนามอื่นใดในชีวิตของเรา สมควรรับการสรรเสริญและเราจะร้อง จิตใจฉันร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ โอ้ให้เราปรบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรา ไม่มีนามอื่นใดในชีวิตของเราแล้วไม่มีนามอื่นใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้คือนามขององค์พระเยซูคือนามขององค์พระเยโฮวาห์พระเจ้าองค์เดียวในชีวิตของเราโอ้ประกาศความเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเราพระองค์ผู้เดียวไม่มีพื้นที่สำหรับพระอื่นใด ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณที่พระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด และเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราอย่างที่เราเป็น โอ้พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงประทานเสรีภาพ และทำให้เราพ้นทาสเป็นไท โอ้พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่เรามีพระเจ้า ผู้ทรงที่เราจะร้องทูลในทุกวันเวลาไม่ว่าเราเผชิญสิ่งใด พระองค์ทรงอยู่กับเราทรงอยู่เคียงข้างและนำหน้าเราเสมอ เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เอเมนไหมครับ เอเมนนะครับ